ขอขอบคุณหอพักนพรัตน์ ผ่อนคลายทุกข์ที่สเปซเกม สวนสยามทะเลขอนแก่น จนถึงดึก หิวนม ดื่มนม ต้องโคเซตนะจ๊ะ สกรีนดี สกรีนอาร์ต ร้านบีอิงสิครับ ไม่เกี่ยวกับอาร์ตตัวแม่นะ โดมังจิจิจะมาขอนแก่น มาทำไมหรือ มาร้านป้าติ๋ม ป้าติ๋ม เนื้อเกาหลี อยากเล่าเรื่องไหนๆก็ไปเพกาว รักพ่อ ดื่มนมพ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ รักพ่อไปบ้านมอ ดื่มนมเพื่อพ่อกันเถอะ อิ่มง่าย อิ่มสบาย ไม่วุ่นวาย ลุงกับป้าสิครับ อยากได้ดินสอ อุปกรณ์เครื่องเขียน แวะมา JK เครื่องเขียน เนื้อสะอาด รสชาติอร่อย ชิดชนเนื้อย่างเกาหลี ติดบึงหนองแวง เสื้อดี เสื้อสวย ขอนแก่นอินเตอร์การ์เมนต์สิครับ ผมรักคุณ ฉันก็รักคุณค่ะ งั้นเรามาแต่งงานกันเถอะ ปารีส Mon Amour The Wedding Planner นิวมาร์ท มีทุกสิ่งให้เลือกสรรที่ร้านนิวมาร์ท มาบีทูซิตแล้วเราจะคิดถึงคุณ อยากผ่าน TOEFL อยากผ่าน TOEIC มาติวกับ CEC สิครับ
วันเนี้ย past tense
เมื่อวานก็ past tense
วันก่อนๆก็ past tense ไปซุมือซะสัน past tense
past together
past together โดยพี่โตโต้ใครอะ
อาหารสะอาด รสชาติถูกใจ ไม่ใกล้ไม่ไกล ข้าวต้ม100 สตางค์
มาเรามาร่วม ถ้าจะให้ดี ร่วมใจมข.สิครับ
ตายห้า
ตายหก
ตายเจ็ด
ยางแบน
อย่างนี้ต้อง
เติมลม
อยู่หลังกัลยา
มีอาหารนะ
เล่าด้วย
อยากแต่งงาน ชุดสวย ชุดดูดี ชุดมีราศีต้อง
ฟินเนอร์เรค่ะ Wedding Studio
ผู้หญิงตัดได้ ผู้ชายตัดดี กระเทยตัดฟรี ที่ร้านบิ๊กคัท
คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น